เมื่อกาลเวลาผ่านไปเราทุกคนล้วนก้าวเข้าสู่ช่วงชีวิตที่ต้องใช้ประสบการณ์มากกว่าแรงกาย และต้องวางแผนการใช้ชีวิตให้รอบคอบยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องการใช้เงิน เพราะเมื่ออายุเพิ่มขึ้นความสามารถในการหารายได้อาจลดลงแต่รายจ่ายกลับไม่ได้ลดตามหากยังใช้เงินแบบไม่มีการไตร่ตรองเหมือนสมัย ที่ยังหนุ่มยังสาวนั่นอาจทำให้บั้นปลายชีวิตต้องเผชิญกับความลำบากโดยไม่จำเป็น บทความนี้จะพาคุณไปพบกับ7สิ่ง ต้องห้ามที่ไม่ควรใช้เงินซื้อเด็ดขาดเมื่ออายุสูงขึ้น เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงไม่คุ้มค่าเท่านั้นแต่ยังอาจกลายเป็นภาระหรือแม้แต่พรากความสุข และความมั่นคงจากชีวิตคุณไปโดยไม่รู้ตัวถ้าคุณเริ่มไตร่ตรองตั้งแต่วันนี้ชีวิต ในวัยเกษียณจะมั่นคงขึ้นอย่างแน่นอน 1. อย่าใช้เงินกับความฟุ่มเฟือยที่ไม่จำเป็นโดยเด็ดขาด เมื่ออายุมากขึ้นสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การใช้ชีวิต ให้ดูหรูหราเหมือนในวัยหนุ่มสาวอีกต่อไปแต่คือการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงมีคุณภาพ และไม่สร้างภาระให้ตัวเอง และคนรอบข้างการใช้เงินกับของฟุ่มเฟือยเช่น เสื้อผ้าแบรนด์เนมเครื่องประดับราคาแพงของแต่งบ้านเกินความจำเป็นหรือของที่ซื้อมาเพียง เพื่อให้ดูดีในสายตาผู้อื่นล้วนเป็นการใช้เงินที่อาจให้ความสุขเพียงชั่วคราวแต่ส่งผลกระทบระยะยาวต่อการเงินโดยรวม ทำไมจึงไม่ควรใช้เงินกับสิ่งฟุ่มเฟือยในวัยสูงอายุ เพราะในช่วงชีวิตนี้รายได้อาจไม่เหมือนเดิมหากเกษียณแล้วก็อาจไม่มีรายได้ประจำเหมือนช่วงทำงาน เราจึงต้องวางแผนการเงินอย่างรอบคอบรายได้ต้องเอื้อให้ใช้จ่ายได้ตลอดชีวิต หากยังคงพฤติกรรมการจับจ่ายแบบเดิม โดยเฉพาะกับสิ่งที่ไม่จำเป็นความเสี่ยงที่จะขาดสภาพคล่องหรือหมดเงินก่อนหมดอายุขัยก็เพิ่มขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นอกจากนี้การใช้จ่ายกับความฟุ่มเฟือยยังทำให้เราพลาดโอกาสที่จะนำเงินไปใช้ในสิ่งที่สำคัญและจำเป็นกว่ามาก เช่นค่ารักษาพยาบาล การดูแลสุขภาพ การเตรียมความพร้อมในยามฉุกเฉิน หรือการลงทุนเพื่อความมั่นคงในบั้นปลายชีวิต ตัวอย่างของความฟุ่มเฟือยที่ควรหลีกเลี่ยง ซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ทุกปีทั้งที่ใช้แค่ฟังก์ชันพื้นฐาน ซื้อของตกแต่งบ้านราคาแพงทั้งที่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน หรือไม่ได้ใช้ ท่องเที่ยวหรูหราแบบเกินตัวแทนที่จะวางแผนท่องเที่ยวแบบประหยัดและมีคุณภาพ จ่ายเงินเข้าร่วมงานสังคมเพื่อรักษาหน้าตาทั้งที่ไม่อยากไปหรือไม่ได้สนิทกับเจ้าภาพ แนวทางการปรับตัว เรียนรู้ที่จะพอและพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ ใช้หลักจำเป็นก่อนอยากทีหลัง ทุกครั้งที่ตัดสินใจใช้เงิน ตั้งงบประมาณสำหรับค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนและยึดถืออย่างเคร่งครัด เลือกความสุขจากคุณภาพชีวิตแทนสิ่งของ เช่น เวลาอยู่กับครอบครัว การออกกำลังกายเบาๆ การอ่านหนังสือหรือกิจกรรมจิตอาสา จำไว้ว่าความสุขในวัยสูงอายุไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของที่เราซื้อแต่ขึ้นอยู่กับใจที่รู้จักพอและการมีชีวิตที่ไม่เป็นภาระใคร 2. อย่าใช้เงินกับการช่วยเหลือที่เกินขอบเขตโดยเด็ดขาด หนึ่งในกับดักทางการเงินที่ร้ายแรงที่สุดของผู้สูงอายุคือ ความรักที่ไม่มีขอบเขต โดยเฉพาะเมื่อมันแปลงร่างเป็นการช่วยเหลือทางการเงินอย่างไม่ลืมหูลืมตาไม่ว่าจะเป็นการให้เงินลูกหลานการค้ำประกันหนี้หรือแม้แต่การยอมเป็นที่พึ่งทางการเงินแบบไม่มีขีดจำกัดโดยไม่ได้คำนึงถึงความมั่นคงของตัวเองก่อน ในฐานะพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่หลายคนอาจรู้สึกว่า ก็แค่ช่วยลูกหลานเพราะเรารัก หรือแค่ให้เงินไม่กี่หมื่นคงไม่เป็นไร แต่นั่นคือกับดักที่ทำให้คนจำนวนไม่น้อยต้องตกอยู่ในภาวะลำบากในช่วงปลายชีวิต เพราะเงินเก็บที่ควรใช้ดูแลตัวเองกลับถูกใช้ไปกับคนอื่นจนหมดโดยไม่มีใครรับผิดชอบชดเชยให้ ทำไมต้องระวังการช่วยเหลือทางการเงินที่เกินขอบเขต เพราะเมื่ออายุมากขึ้นเราอาจไม่มีโอกาสสร้างรายได้ใหม่อีกแล้ว หากเงินเก็บหมดไม่มีใครสามารถช่วยเราได้มากเท่ากับที่เราช่วยตัวเอง ลูกหลานที่เคยได้รับความช่วยเหลืออาจไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่เมื่อได้รับบ่อยครั้งก็อาจเคยตัว และไม่คิดพึ่งพาตนเอง การค้ำประกันหนี้หรือยืมชื่อให้ผู้อื่น อาจกลายเป็นหนี้ที่ต้องแบกรับทั้งชีวิตแม้เป็นหนี้ที่ไม่ได้ใช้เองก็ตาม ตัวอย่างสถานการณ์ที่ควรหลีกเลี่ยง ค้ำประกันให้ลูกหลานกู้เงินซื้อรถหรือบ้านทั้งที่ไม่มีเงินสำรองหากลูกหลานผิดนัด ยอมใช้เงินเก็บของตัวเองมาจ่ายหนี้แทนลูกเพราะสงสารหรือไม่อยากให้เสียเครดิต โอนบ้านหรือทรัพย์สินให้ลูกหลานทั้งหมด โดยไม่กันไว้เพื่อดูแลตัวเอง ให้เงินช่วยลูกหลานใช้ชีวิตหรูหราทั้งที่ตนเองยังต้องประหยัด แนวทางการช่วยเหลืออย่างมีขอบเขต ช่วยในสิ่งที่จำเป็นและเท่าที่เราไหว เท่านั้นอย่าช่วยจนตัวเองลำบาก หากต้องให้เงินควรเป็นจำนวนที่กำหนดไว้ล่วงหน้า และไม่เกินงบที่ตั้งไว้ ปรึกษาครอบครัวหรือผู้รู้ทางการเงินก่อนตัดสินใจช่วยเหลือในเรื่องใหญ่ รักษาทรัพย์สินเพื่อความมั่นคง ไว้กับตัวเช่นเงินเก็บบ้าน หรือสินทรัพย์สำคัญอย่าโอนให้ใครจนหมด เพราะท้ายที่สุดแล้วหากเราไม่มีแม้แต่เงินดูแลตัวเองใครจะสามารถช่วยเราได้ตลอดไป อย่าลืมว่าความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การช่วยลูกหลานไปเสียทุกเรื่องแต่คือการวางรากฐาน ให้พวกเขาเรียนรู้ที่จะช่วยตัวเองขณะที่เราก็มีชีวิตที่มั่นคงไม่เดือดร้อน และไม่ต้องพึ่งใครในช่วงบั้นปลาย 3. อย่าใช้เงินกับการลงทุนที่เสี่ยงเกินไปโดยเด็ดขาด เมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุสิ่งที่ควรให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกไม่ใช่การสร้างกำไร แต่คือการรักษาเงินต้น ให้ปลอดภัยมากที่สุด เพราะในช่วงวัยนี้เวลาไม่มากพอสำหรับการแก้ตัวทางการเงินอีกแล้ว หากพลาดเพียงครั้งเดียวอาจไม่มีโอกาสกลับมายืนที่เดิมได้อีกเลย หลายคนในวัยหลังเกษียณยังคงมีความหวังว่าจะสามารถต่อยอดเงินที่มีอยู่ให้ได้มากขึ้น ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดแต่ปัญหาอยู่ตรงที่บางคนกลับไปเลือกลงทุนในสิ่งที่ตนเองไม่เข้าใจเช่นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงหุ้นเก็งกำไรคริปโตแชร์ลูกโซ่หรือแม้แต่การโดนชักชวนโดยกลุ่มมิจฉาชีพที่อ้างว่าเป็นการลงทุนระยะสั้น ผลตอบแทนสูง ทำไมการลงทุนเสี่ยงจึงไม่เหมาะกับผู้สูงอายุ เพราะเมื่อเกิดความผิดพลาดไม่สามารถหาเวลาหรือรายได้มาชดเชยได้อีกแล้ว ต่างจากวัยทำงานที่ยังมีเวลาฟื้นตัว ความเข้าใจในเทคโนโลยีหรือกลไกการลงทุนสมัยใหม่ อาจไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของผู้ไม่หวังดีทำให้ตกเป็นเหยื่อได้ง่ายขึ้น ผลตอบแทนที่สูงมากมักมาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงเท่ากัน ถ้าไม่ได้มีการวางแผนและรู้ทันเกมอาจเสียหายหมดทั้งชีวิต ตัวอย่างการลงทุนที่ควรหลีกเลี่ยงหรือระวัง ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีโดยไม่เข้าใจความผันผวนของตลาด เล่นหุ้นหรือ Forex แบบเก็งกำไรโดยไม่มีพื้นฐานความรู้ เชื่อถือการลงทุนที่มีคนมาชักชวนแบบเร่งรัด เช่นแชร์ลูกโซ่ลงทุนทองปล่อยกู้ออนไลน์ และอื่นๆ การลงทุนในธุรกิจของลูกหลานหรือเพื่อนโดยไม่ศึกษาความเสี่ยง หรือไม่มีเอกสารสัญญาที่ชัดเจน แนวทางบริหารเงินอย่างปลอดภัยในวัยสูงอายุ เลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคง เช่นเงินฝากประจำตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาล หรือกองทุนรวมความเสี่ยงต่ำ ปรึกษานักวางแผนการเงินที่เชื่อถือได้ก่อนตัดสินใจลงทุนใด ฮ่าฮ่า อย่าโลภและอย่าหวังผลตอบแทนที่ดีเกินจริง เพราะมักมาพร้อมกับความเสี่ยงมหาศาล สำคัญที่สุดคือเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่นค่ารักษาพยาบาล หรือการดูแลในระยะยาว จำไว้เสมอว่าการรักษาเงินที่มีอยู่ คือกำไรสูงสุดในช่วงบั้นปลายชีวิต อย่าให้อารมณ์อยากได้เพิ่มมาทำให้คุณเสียเงินทั้งหมด ที่เคยหามาทั้งชีวิตความมั่นคง และความสงบใจมีค่ากว่ากำไรที่ไม่แน่นอนเสมอ 4. อย่าใช้เงินกับการเสริมภาพลักษณ์ภายนอกเกินจำเป็นโดยเด็ดขาด เมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยสูงอายุหลายคนยังคงมีความรู้สึกว่า อยากดูดีดูหนุ่มสาวดูไม่แก่ เพื่อสร้างความมั่นใจหรือเพราะกลัวการเปลี่ยนแปลงของร่างกายและรูปลักษณ์ที่มาพร้อมกับวัยแต่น่าเสียดายที่ความรู้สึกเหล่านี้กลับกลายเป็นช่องโหว่ให้หลายคนตกเป็นเหยื่อของอุตสาหกรรมความงาม หรือใช้เงินจำนวนมากไปกับการเสริมภาพลักษณ์ที่ไม่จำเป็นและไม่ได้เพิ่มคุณภาพชีวิตจริงๆ การศัลยกรรมการฉีดสารต่างๆ การซื้อครีมบำรุงแพงๆ การเข้าคอร์สดูแลรูปร่าง หรือการใช้ผลิตภัณฑ์ที่โฆษณาว่า คืนความอ่อนเยาว์ ล้วนเป็นรายจ่ายที่อาจดูเล็กน้อย ในระยะสั้นแต่เมื่อสะสม เป็นระยะเวลานานก็อาจกลายเป็นภาระใหญ่หลวงได้ ทำไมการใช้เงินเพื่อเสริมภาพลักษณ์จึงไม่ควรเกินขอบเขตในวัยสูงอายุ เพราะรูปลักษณ์ภายนอกไม่ใช่ตัวตัดสินคุณค่าของเราอีกต่อไปความน่าเชื่อถือ และเกียรติภูมิมาจากประสบการณ์ชีวิตและทัศนคติ การเสริมความงามจำนวนมากมักมีความเสี่ยงทางสุขภาพยิ่งในวัยที่ร่างกายเริ่มอ่อนแอ อาจเกิดผลข้างเคียงหรือภาวะแทรกซ้อนที่รักษายาก เป็นการใช้เงินกับภาพลวงตาชั่วระวะ ซึ่งไม่ยั่งยืนต่างจากการดูแลสุขภาพจากภายในที่ให้ผลลัพธ์ระยะยาว หลายครั้งเป็นการพยายามวิ่งไล่ตามความคาดหวังของคนอื่นแทนที่จะเรียนรู้ที่จะรักและยอมรับตัวเอง ตามวัยที่แท้จริง ตัวอย่างค่าใช้จ่ายที่ควรพิจารณาก่อนจ่าย ศัลยกรรมดึงหน้าฉีดโบท็อกฟิลเลอร์ด้วยความหวังว่าจะดูเด็กลง ซื้ออาหารเสริมราคาแพงที่ไม่มีงานวิจัยรองรับ ลงคอร์สลดน้ำหนักเร่งด่วน โดยไม่เน้นสุขภาพ ซื้อเสื้อผ้าเครื่องสำอางหรือสินค้าหรูเพื่อสร้างภาพลักษณ์ในโซเชียลมีเดีย แนวทางสร้างภาพลักษณ์ที่ยั่งยืนโดยไม่ฟุ่มเฟือย เลือกดูแลสุขภาพจากภายในเช่นการกินอาหารดีพักผ่อน ให้เพียงพอและออกกำลังกายสม่ำเสมอ ดูแลตัวเองด้วยสิ่งที่เรียบง่ายแต่มีคุณภาพ เช่นใช้ผลิตภัณฑ์พื้นฐานที่ปลอดภัยและเหมาะสมกับสภาพผิว ปรับมุมมองความงามใหม่ให้สอดคล้องกับวัยเพราะการดูแลตัวเองกับการหลอกตัวเองต่างกันมาก ฝึกความมั่นใจในความสามารถประสบการณ์และความสง่างามตามวัย ซึ่งไม่มีเครื่องสำอางใดทดแทนได้ อย่าลืมว่าความอ่อนเยาว์ภายนอกอยู่ไม่นานแต่ความงดงาม จากภายในจะอยู่กับเราตลอดชีวิต ดังนั้นจงใช้เงินกับการดูแลสุขภาพมากกว่ารูปลักษณ์ และอย่าให้ภาพลักษณ์ภายนอกมาทำให้บั้นปลายชีวิตของคุณต้องแลกด้วยความลำบากทางการเงิน 5. อย่าใช้เงินกับบ้านหรือที่อยู่อาศัยที่ใหญ่เกินความจำเป็นโดยเด็ดขาด เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตและความต้องการต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องที่อยู่อาศัย ซึ่งในวัยหนึ่งเราอาจเคยต้องการบ้านหลังใหญ่มีห้องมากมายมีพื้นที่ก่อว้างขวางเพื่อรองรับครอบครัวใหญ่ หรือใช้ชีวิตแบบมีอิสระแต่เมื่อถึงวัยสูงอายุบ้านหลังใหญ่ที่เคยเป็นฝันกลับอาจกลายเป็นภาระที่บั่นทอนทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจและสุขภาพการเงินอย่างไม่รู้ตัว เหตุผลที่ไม่ควรใช้เงินกับบ้านหรือที่อยู่อาศัยที่ใหญ่เกินความจำเป็นในวัยสูงอายุ ค่าใช้จ่ายที่สูงต่อเนื่อง บ้านใหญ่ย่อมมาพร้อมค่าดูแลค่าซ่อมบำรุงค่าไฟฟ้าค่าน้ำค่าภาษี และค่าทำความสะอาดที่สูงกว่าความฟุ่มเฟือย ที่ไม่จำเป็นเหล่านี้อาจกัดกินเงินออมอย่างช้าๆจนหมดลงโดยไม่รู้ตัว ไม่เหมาะกับร่างกายที่เริ่มเสื่อมถอย การอยู่ในบ้านที่มีหลายชั้นต้องเดินขึ้นลงบันได หรือมีพื้นที่กว้างเกินไปอาจทำให้ผู้สูงอายุเสี่ยงต่ออุบัติเหตุเช่นการลื่นล้ม หรือการพลัดตกบันได บ้านที่ไม่มีคนอยู่ด้วยกลายเป็นบ้านที่เงียบเหงา ลูกหลานแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตบ้านหลังใหญ่ที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะอาจเหลือเพียง ความว่างเปล่า ที่ทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวมากยิ่งขึ้น เป็นทรัพย์สินที่แช่แข็งเงิน บ้านหลังใหญ่ที่ไม่ได้ใช้งานอย่างคุ้มค่าคือทรัพย์สิน ที่มีมูลค่าแต่ไม่สามารถนำมาใช้จ่ายจริงได้โดยง่ายต่างจากเงินสดหรือสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่อง ทางเลือกที่เหมาะสมมากกว่า ปรับลดขนาดบ้านให้เหมาะสมกับการใช้งานจริง ย้ายมาอยู่บ้านชั้นเดียว หรือคอนโดขนาดพอเหมาะง่ายต่อการดูแลและใช้จ่ายอย่างประหยัด ขายบ้านหลังใหญ่แล้วใช้เงินที่ได้มาจัดการชีวิตให้มั่นคง เช่นนำเงินบางส่วนไปลงทุนความเสี่ยงต่ำเก็บเป็นเงินฉุกเฉิน หรือใช้สำหรับดูแลสุขภาพในระยะยาว เลือกอยู่ในที่ที่ปลอดภัยเดินทางสะดวก และมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ เช่นใกล้โรงพยาบาลร้านค้าหรือศูนย์สุขภาพชุมชน อย่าลืมว่า บ้านไม่จำเป็นต้องใหญ่โตแต่ต้องอยู่สบายปลอดภัยและดูแลได้ ต่างหาก ชีวิตวัยปลายทางควรเบาสบายไม่ใช่แบกภาระที่ตัวเองไม่จำเป็นต้องแบกอีกต่อไปหากบ้านหลังใหญ่ ไม่ได้นำมาซึ่งความสุขก็อย่าให้มันเป็นเครื่องพันธนาการที่ขังคุณไว้ในค่าใช้จ่ายที่เกินตัว การใช้ชีวิตให้เรียบง่ายในสถานที่ที่พอเพียงจะนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง และยังช่วยให้คุณมีเงินเหลือไว้ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นและมีคุณค่ากับชีวิตจริงๆได้อย่างมั่นคง 6. อย่าใช้เงินกับการช่วยเหลือลูกหลานเกินกำลังโดยเด็ดขาด หนึ่งในหัวข้อที่ละเอียดอ่อนและสะเทือนใจที่สุดสำหรับคนเป็นพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายก็คือ การช่วยเหลือลูกหลาน เพราะความรักความผูกพันและความหวังดีมักผลักดันให้เราอยากยื่นมือช่วยเหลือพวกเขาทุกครั้งเมื่อเดือดร้อน หรือแม้แต่ช่วยเหลือทั้งที่เขาไม่ได้ร้องขอ แต่น่าเศร้าความหวังดีที่มากเกินไปโดยเฉพาะเมื่อเกี่ยวข้องกับเงิน นั้นอาจกลายเป็นกับดักทางอารมณ์ที่ทำให้ชีวิตวัยเกษียณต้องกลับมาเผชิญความลำบากและที่น่าเจ็บปวดยิ่งกว่านั้นคือหลายครั้งคนที่เราช่วยกลับไม่ได้เห็นค่าหรือรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่เราเสียสละ เพราะเหตุใดการช่วยเหลือลูกหลานเกินกำลังจึงเป็นเรื่องที่ต้องหยุดให้ได้ในวัยสูงอายุ คุณเองไม่มีรายได้ประจำอีกแล้ว เงินเก็บที่มีอยู่จึงควรถูกใช้กับชีวิตของคุณในวัยเกษียณไม่ใช่กลายเป็นทุนสำรองของลูกหลานที่ยังมีโอกาสสร้างอนาคตด้วยตัวเอง หากช่วยจนหมดตัวจะไม่มีใครช่วยคุณ สัจธรรมของชีวิตคือเมื่อเงินหมดความสำคัญก็อาจหมดตามคนที่คุณเคยช่วยอาจไม่สามารถหรือไม่เต็มใจช่วยกลับ การช่วยมากไปอาจทำให้เขาอ่อนแอ ความรักที่แท้จริงคือการปล่อยให้เขาเรียนรู้รับผิดชอบ และเติบโตจากบทเรียนของตัวเองไม่ใช่การอุ้มเขาตลอดชีวิต อาจกลายเป็นภาระต่อเนื่อง เริ่มจากช่วยครั้งเดียวสุดท้ายกลายเป็นพฤติกรรมเคยตัวขอซ้ำขออีกจนคุณไม่มีที่ยืนในชีวิตตัวเอง ตัวอย่างการใช้เงินช่วยลูกหลานที่ควรระวัง กู้เงินไปจ่ายหนี้แทนลูกหลาน โดยไม่มีหลักประกันว่าจะได้คืน ค้ำประกันให้จนตัวเองต้องรับหนี้แทน ใช้เงินเก็บจ่ายค่าเทอมค่าแต่งงานค่าธุรกิจโดยที่ตัวเองไม่มีแผนสำรอง ให้เงินรายเดือนจนลูกหลานไม่ขยันทำงานหรือขาดความรับผิดชอบ แนวทางช่วยลูกหลานอย่างสมดุลโดยไม่ทำร้ายตัวเอง ช่วยเท่าที่ไหวแต่ไม่ใช่เท่าที่เขาขอ ควรกำหนดขอบเขตและไม่ใช้เงินจากกองทุนเกษียณมาช่วยเหลือ ช่วยด้วยคำแนะนำมากกว่าเงิน ชี้ทางสอนให้คิดและสนับสนุนด้านจิตใจมากกว่าการจ่ายเงินให้เขาไปเรื่อย ฮ่าฮ่าเขียนพินัยกรรมหรือแบ่งทรัพย์สินอย่างรอบคอบ ป้องกันปัญหาภายหลังและสร้างความเท่าเทียมในครอบครัว ให้รู้จักคำว่าพอ แม้จะเป็นลูกหลาน เพราะความรักที่ไม่รู้จักพอนั้น ไม่ใช่การให้แต่คือการทำร้ายทั้งสองฝ่าย จำไว้ว่าคุณมีคุณค่ามากกว่าตัวเงิน และชีวิตของคุณมีสิทธิ์ใช้เงินเพื่อความสุขของตัวเองก่อนใคร อย่าปล่อยให้ความหวังดีที่ไร้ขอบเขตทำลายทั้งความมั่นคง ทางการเงินและศักดิ์ศรีของตัวคุณเองในช่วงวัยที่ควรใช้ชีวิตอย่างสงบและภาคภูมิ 7. อย่าใช้เงินกับความบันเทิงที่ไม่ก่อประโยชน์และสิ้นเปลืองโดยไม่รู้ตัวโดยเด็ดขาด ความบันเทิงไม่ใช่สิ่งผิดและในวัยเกษียณก็ควรมีความสุขบ้าง ไม่ใช่ชีวิตที่เคร่งเครียด หรือห้ามใช้เงินโดยเด็ดขาด แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องรู้ว่าบันเทิงแบบไหนคือ ความสุขที่แท้จริง และแบบไหนคือ หลุมพรางทางการเงินที่พรากความสุขไปในระยะยาว หลายคนใช้จ่ายกับความบันเทิง เพราะต้องการเติมเต็มช่องว่างในชีวิตหลังเกษียณ เมื่อไม่มีงาน ไม่มีคนรอบข้าง หรือรู้สึกเหงาก็หันไปหาความสุขชั่วคราวผ่านสิ่งเร้า เช่นการพนันการซื้อของตามใจ การหลุดวงการเข้าร่วมกิจกรรมที่มีค่าใช้จ่ายสูง โดยลืมพิจารณาว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปหรือไม่ ตัวอย่างของความบันเทิงที่สิ้นเปลือง และควรระวังอย่างยิ่งในวัยสูงอายุ การพนันทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นหวยเล่นไพ่ออนไลน์แทงบอล หรือคาสิโนเพราะแม้จะมีโอกาสได้เงินแต่ในความเป็นจริง มีแต่เจ้ามือที่รวยขึ้น ส่วนผู้เล่นมักจบที่หมดตัว ซื้อของตามกระแส เห็นคนอื่นมีก็อยากมีเห็นโฆษณาก็อยากลองโดยไม่ได้ใช้จริง ของสะสมที่ไม่มีมูลค่าในระยะยาว เช่นเครื่องรางของโบราณของสะสมตามอารมณ์ ซึ่งสุดท้ายอาจกลายเป็นขยะในบ้านและไม่มีใครสืบทอด ใช้เงินกับกิจกรรมแพงๆที่ไม่สอดคล้องกับฐานะ เช่นการท่องเที่ยวหรูพักโรงแรม5ดาวซื้อตั๋วคอนเสิร์ตราคาแพง เพราะอะไรการใช้เงินกับความบันเทิงที่ไม่ก่อประโยชน์จึงอันตรายมากในวัยสูงอายุ เป็นการเผาเงินโดยไม่รู้ตัว เมื่อไม่มีรายได้เงินที่หายไปจะไม่มีวันกลับมาอีก ส่งผลกระทบต่อจิตใจในระยะยาว ความสุขชั่วคราวมักตามมาด้วยความรู้สึกผิดเศร้าหรือเครียดเมื่อรู้ว่าใช้เงินเกินตัว ทำให้ขาดวินัยในการใช้จ่าย พอเคยใช้เงินกับสิ่งไม่จำเป็นได้หนึ่งครั้งก็จะมีครั้งต่อไปเรื่อย ฮ่าฮ่า ขัดขวางการจัดสรรเงินเพื่อสุขภาพการรักษาหรือสิ่งจำเป็นในอนาคต แนวทางเลือกความบันเทิงที่คุ้มค่าและมีความสุขยั่งยืน เลือกกิจกรรมที่เติมใจมากกว่าทำลายเงิน เช่นอ่านหนังสือปลูกต้นไม้พูดคุยกับเพื่อนเก่าหรืออาสาช่วยงานสังคม จำกัดงบความบันเทิงไว้ล่วงหน้า ตั้งงบรายเดือนเช่น 5001000 บาท และไม่ใช้เกินนั้น หาความสุขจากสิ่งง่ายๆที่ไม่ต้องใช้เงินมาก เช่นเดินเล่นออกกำลังกายเบาๆ ชมธรรมชาติ หรือเล่นกับสัตว์เลี้ยง ฝึกสติทุกครั้งก่อนใช้เงินกับสิ่งที่ให้ความสุขชั่วคราว ถามตัวเองว่า สิ่งนี้คุ้มค่ากับอนาคตของฉันไหม สรุปทั้ง 7 ข้อใช้ชีวิตอย่างมีสติปลอดภัย และมีเงินใช้จนวันสุดท้าย ในช่วงวัยที่ชีวิตเริ่มเดินช้าลงเราต้องให้เงินเดินอย่างมีแบบแผนมากขึ้นอย่าปล่อยให้ความคุ้นชินความรัก หรืออารมณ์ชั่ววูบทำลายความมั่นคงที่เราสร้างมาทั้งชีวิต 7 สิ่งที่ไม่ควรใช้เงินโดยเด็ดขาดในวัยสูงอายุได้แก่ 1. ของฟุ่มเฟือยและของที่ไม่จำเป็น อย่าใช้เพื่อสนองอารมณ์ชั่ววูบหรือเปรียบเทียบกับใคร เพราะสิ่งของไม่เคยทำให้เรามีค่ามากขึ้น 2. การลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง เงินเกษียณควรอยู่ในที่ปลอดภัยไม่ใช่ตกเป็นเหยื่อของความโลภหรือคำชวนเชื่อ 3. การซื้อประกันชีวิตหรือสุขภาพที่ไม่เหมาะสม ต้องเลือกตามความจำเป็นและกำลังทรัพย์ไม่ใช่ตามคำโฆษณา 4. การเสริมภาพลักษณ์ภายนอกเกินจำเป็น ความงามที่แท้จริงอยู่ในใจไม่ใช่ในกระจก 5. บ้านหรือที่อยู่อาศัยที่ใหญ่เกินความจำเป็น อยู่ให้สบายไม่ใช่เพื่ออวด 6. การช่วยเหลือลูกหลานเกินกำลัง ช่วยด้วยปัญญาไม่ใช่หมดตัว 7. ความบันเทิงที่ไม่ก่อประโยชน์ อย่าติดกับดักความสุขชั่วคราวที่แลกด้วยความทุกข์ระยะยาว จงใช้ชีวิตวัยปลายอย่างชาญฉลาดและภูมิใจในทุกเหรียญที่คุณเก็บมาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรง เพราะชีวิตที่มั่นคงไม่ได้เกิดจากการหาเงินเก่งเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการใช้เงินเป็น และกล้าที่จะไม่ใช้เมื่อมันไม่จำเป็น ด้วยครับ